ครับ ตอนนี้ก็ฮอดหน้างานแล้วนะครับผม งานมินินะครับผม ตอนนี้เรามาหาเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับ
อยากเล่น
บอมันเธอเล่นบ่ถืกเวที
ถึก
มันต้องเล่นคนละข้าง ไปเลยเต็ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะล้ม ไอ้บ้า
อุ้ยผมสวยอ่ะ ใครทำให้
ทำเองค่ะ
ให้พูดใหม่
ทำเอง เจ้าแค่ช่วยจับ เดี๋ยวก็ช่วยๆกันนั่นแหละค่ะ
เออ
แล้วหนูอยากจะบอก
เรดริงเรไร
ไปเต้นไซไหม
ให้ถ่ายคลิปพี่ป๋อมแป๋มไปแล้วเหรอ เราเจอใครกันแน่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ
ใกล้ๆกันเลย
เนาะ
มีบอลชายหาดด้วย
มาเล่นชายหาด เออ อยากเล่นวะ
บอลชายหาดปะนะ
บ่แม่นสาวหน่อยมาเล่นอยู่นี่ป่ะจ๊ะแดนเซอร์
เดี๋ยวเขาแต่งหน้าเบิดแล้วหน้าเขาก็เยอะใช่ปะ
บ่
เออพี่ไม่หรอ
จีใช่เหรอ
พี่เสื้อชมพูอ่ะ
พี่โชคเหรอ
ไม่รู้ แต่อยู่วงไหน
พี่มองไม่เห็นอ่ะ พี่ตาไม่ดี
โอ้โหเสื้อน้ำเงินโคตรขาว ก็เบิ้งสาว
ชมพู่ใด แมนยูติ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก อาจจะพาไปพบเจอ ไปแกนยาวไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาพี่แปมทำไมนั่งแต่งอยู่เนี่ย
แบบเอาดูเวอร์
แต่งไปเรื่อยๆค่ะ
ใส่สัญญาณเน็ตอีหยัง
เอเอสค่ะ
บ่มีขึ้นบ่ครับ
ป๋อมแป๋มใส่หยังวะเนี่ย
เอสค่ะ
เนี่ยบ่ได้
บ่รู้
เอเอ็นไม่รักเธอนะป๋อมแป๋ม
อาจจะยังปรับตัวอยู่หรือเปล่าครับ
ได้ไปเลยมากข้างเติง
บอ
เลยได้ลูก
กินเขาไม่รู้กินแล้วครับ
กินแล้วครับผม
คุณลองคลิปยายยังไหว
ได้ขึ้นเนาะดิได้ขึ้นบ่
ขึ้นตะนองครับ
ขึ้นว่า
ผมมาถ่ายคลิปไปซื้อ
จักโมงเพิ่นนัดน่ะ
2 ทุ่มค่ะคืน 2 ทุ่ม
เออนั่นบอก
ค่ะ กะทิทอด2 ทุ่มตากะทิแล้วชั่วโมงนึงกว่าตากแล้ว
หน้าเธอก็สิบ่หยือก่อนติ
อืม เยอะแล้ว
แต่งแบบว่าอยู่ดอก
ยิ่งค่ำยิ่งสวยคายอ้อจับ
เออ
เมื่อไหร่จะเรียกว่า
ไปได้กันดีนะน้ำ
ก็
จี
แล้วก็ไปหา ก็เลยเรื่องอะไรก็
โอเค อันแดนเซอร์เขาอยู่ใส่กัน
และหนูไม่เห็นตอนที่พ่อทายหนูไหม เอากล้อง
เรื่องหัวแหม่
เออ
กล้องยังไง
กล่องมงกุฎผมบอกว่ามงกุฎมันเป็นของสูงเอาไว้เทิงหัวเด้อผมก็เลย
กองมงกุฎ
แล้วว่างไว้หัน
พ่อค่ะหันว่าดีแล้วตามคำที่พ่อว่าแหม
ว่างไว้นะ
ของสูงไงของสูง
โอเค
คือบ่ไว้ทั้งหลังข้าง โอ้ มันสูงกว่าเนาะ
นึกว่าเสียงไงฮอดดี
โอ้ย
หัวเสียงพอดีปะนี่
มาบอก
อย่าเอิ้นอ้ายเอิ้นพ่อตัวลูก
เออไหม
บอก เอิ้นอ้ายแล้วเนาะปีนี้เพิ่นเป็นพระ
น้องๆเนาะ
เอิ้นอ้ายจัง รุ่นพ่อรุ่นแม่
นักศึกษาหลายเธอให้เกียรติฉันแน่
เอากระเป๋าเครื่องสำอางขึ้นหน่อยจ้ะ
โอ้ยซ้ำนี่ซ้ำนี่ละ
หน่อยหน่อย หน่อยจังไดล่ะลาเบิ่งของ
เอามาเด้อเดี๋ยวผมมาเติมคิวให้เด้อ
คิวแค่เขียนยังสิ่งจัง
คิวเจินคิวเอิ้นปิงข้าว
<laughs>
พร้อมแปมแต่งจังไดก็งามดอก
แม่นค่ะแต่ยังมื้อคืนน่ะ
คนงาม
คันถ่ายรูปกันใส่แอปเอา
สาวหลายๆ
เจ้าดังตายนะ
คนงามจากสารคาม
ใช่
ฮะเขาจะไปไสดี
ไอ้เจ้าดังไม่หรอก
ขอบคุณครับ
โอเคคร
โอเคคัรับ
บ
อยากเล่นซ่องเด็กนะ
คือพ่อไอ้กล้อง ฮะ
ของแม่นะของแล้ว
บอ อันนี้สนามเปตองนะครับผมโอ้อยากกลับมาเรียนเลยอ่ะ บรรยากาศนักศึกษา เธออับวิงวอนพระจนให้ดนช่วยเอง เมื่อแรกนี่ร้องเพลงหยัง
ตอนแรกร้องเพลงฝันของอายครับประกาศเพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ประมาณ2 เพลงเนาะ
แมน หัด หัด1 วันเต็มๆแมน
หัด1 วันเต็มๆเมื่อดีน้องแก้มก็ได้มีโอกาสมาขึ้นนะครับงานมินินำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมวงสองเฮากับมาบ่กี่คนเนาะมานาฮักแพงฟ้าใสแม่นบ่พี่ป๋อมแป๋ม
นะ หลายอยู่
หลายบ่
หกเจ็ด
6-7 คน
ถ้ารวมที่เขาใหญ่ไปน้ำนะ
อ๋อ
แมน
8ได้บ่เอกชนวรินทร์ไหมอีกผู้หนึ่ง ให้มาเนี่ย <laughs> ให้มาเนี่ย
ต้องบอกอย่างวะ ก็สนามกีฬาเดดีมากกว้างขวางค่ะพ่อแม่
วันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับผมให้พ่อแม่ FC ได้เบิ่งนะครับแล้วก็เป็นการ สร้างรายได้นะครับผมเนาะ YouTube ผมสร้างรายได้ได้แล้วเด้อ ก็นี่แหละครับถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่เบิ่งเนาะหวังว่าอัน10วิว100วิว1,000วิวก็สิเป็นเงินพอได้เลี้ยง ปากเลี้ยงท้องครอบครัวเจ้าของครับผมอันสิได้บ่ได้ก็ ติดตามเรื่อยๆครับผมก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ ของพี่เขาจะได้6 นาที
จะ8แล้ว พี่เอกเน็ตหลุดน่ะปิดเถอะ
ปิดเลยก็ได้พ่อ อึบ นะครับ น้องอุ๋งอิงกับมานะครับน้องอุ๋งอิงน่าจะอยู่ด้านบนนะครับผม
แล้วพ่อกับแม่เธอจะกินของเจ้า
กิโลด แก้ม มันตกใจเวิร์ด น้องมาซ่อนแอบค่ะ บักม่วงส้มส้มครับผมถ้วยละ60 บาทแหม ส้มแฮง นี่ครับคลิปผมก็เดินทางมาถึงนาทีที่7แล้วนะครับผม เสียงคือไอฮอตดีแห้งครับนี่เพราะว่าแม่ได้ยินคือผมอะครับ เสียงเหมือนมาก เมื่อนี้ก็อากาศก็เป็นครึมๆครับที่แรกฝนสิตกนี่แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นปัดหนีบ่น้อ
ปิดบังได
สาวน้อยสิมาฝนเซาตกเลยปิดเลยครับ กากบาทขวา ซ้ายเออใช่ครับ สิ้นสุด สิ้นสุดครับผม นั่นแหละโอเคครับขอบคุณครับปล่อยไว้นั่นแหละแม่ นั่นแหละครับนี่ล่ะ อีหลามาฝนบ่ตกเลยครับผม ถ้าฝนเป็นใจนะครับให้พ่อแม่แม่ FC เดินทางมาเบิ่งมาให้กำลังใจเนาะครับเนาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาหรืองานมินินอกจากจะมีศิลปินวงสองบ้างนะครับผมผสมผสานกันไปนะครับหลากหลายรูปแบบครับ น้องใหม่จังสิน้องใหม่ที่เขามาไม่ใช่น้องใหม่นะครับคือน้องคนที่เข้ามาใหม่ก็มีเหมือนกันครับน้องฟิล์มน้องนั่นน้องนี่ครับผม น้องฟิล์มบ่ผมก็บ่แน่ใจว่าน้องหญิงมาบ่นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมบ๊ายบายครับ